ชั้นที่2นะครับ การลงชั้นที่2 EP แล้วเราลง ชั้นแรกไปแล้วนะครับ รอยแห้งประมาณไหนเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ นี่นะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะมาลงชั้นที่2กัน นี่ครับ ประมาณนี้นะ จริงๆไม่ต้องให้แห้งถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ พอแตะไม่ติดมือก็ได้ แต่ถ้าทำใหม่มันจะอันตรายนิดนึงเวลาลงเดี๋ยวมันจะถลกขึ้นมา ฉะนั้นถ้าหัดทำนะครับรอให้แห้งก่อนนะครับ รอให้แห้งประมาณนึงก่อน อันนี้โฟมนะครับ ที่บอกไว้ EP แรกมั้งที่ว่าให้กันข้างในด้วยก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวมากั้นให้ดูเลยนะครับ กั้นข้างในด้วย คือการกั้นแบบเนี่ยคือเพื่อไม่ให้ซิลิโคนเนี่ยมันไหลออก ไปเยอะไม่ให้ไหลออกไปแบบสเปซสปานะครับ คืองกนะครับห่วงยางนะครับ ก็ใช้วิธีผมเนี่ย แล้วยางที่มันไหลออกไปมันจะไม่ไหลแล้ว มันจะอยู่ในช่องของเรา ครับ คือไหลไปเดี๋ยวเราก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดีใช่ไหม ทีนี้ผมบอกเอาไปใน EP นั้นแล้วไง ก็เลยเดี๋ยวมาทำให้ดูดีกว่าว่าใช้โฟมก็ได้ใช้อะไรก็ได้กั้นไปนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ งานนี้เป็นงานที่เพียงแค่เอาไปประกอบกับงานใหญ่เท่านั้น นะครับ ก็คือ จะใช้ยังไงก็ได้ให้งานของเราเนี่ย เราไม่ได้ทำขายอาจจะทำไงก็ได้ให้งานของเราเนี่ยหล่อออกมาแล้วโอเค ตรงสเปคสวยแน่นแข็งแรงแค่พองานของเรานะครับ คลิปชุดนี้มันเป็นคลิปชุดทำงานจริงนะ แล้วทำไมไม่ปั้นลงไปในกล่องใหญ่เลยล่ะ ก็คือ ถ้าปั้น8อันนะครับ มาทำพิมพ์เอาดีกว่านะครับ เหมือนกันเลย ยังไง8อันเหมือนกันยังไงก็ ทำพิมพ์เอาง่ายกว่านะครับ ปั้นแค่อันเดียวแล้วหล่อมา8อันนี่นะครับ ที่ผมบอกไว้ว่า จะมีกั้นข้างในใช่ไหมแต่ตอนแรกไม่ได้กั้นไว้ให้ ผมก็เลยเอาโฟมมากั้นนะครับ จะโฟมจะไม้อะไรก็ได้นะครับ กั้นเหมือนดินน้ำมันนั่นแหละ นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ดินน้ำมันนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันกั้นได้ ที่มันกั้นไม่ได้อย่าเอามาเท่านั้นเอง ก็ยึดมันให้แน่น ผมใช้โฟมเลยเศษโฟมง่ายๆนะครับ เป็นรูทะลุอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ซิลิโคนก็จะไม่ไหลออกมา งาน ตัวน้ำซิลิโคนก็จะไม่ไหลออกมาเลอะเทอะละ มันก็อยู่ในกรอบของมัน เพราะเราใช้งานแค่นั้นนะแค่ที่ลายเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวที่ส่วนเกินก็จะถูกดันกลับมานะครับ เราก็มากวาดได้ถ้าเอามาทำให้ดูเลย เดี๋ยวจะว่าไม่ครบนะครับ มาดูเลยไอ้ส่วนเป็นรูเป็นอะไรแล้วก็ดินน้ำมันกั้นเอาไม่มีผลแต่ไปท้ายลูกค้าต้องทำให้ดีนะครับเวลากั้นอะไรขอบอะไรต้องเรียบร้อยนะครับ ยกเว้นลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับ ก็ เอาวิธีนี้ไปปรับใช้นะครับ บอกทุกคลิปอีกเหมือนกัน ก็วิธีขั้นตอนการทำงานเป็นแบบนี้แหละ แต่ตอนผสมยางเนี่ย ให้ผสมให้ได้ความแกร่งนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ของเขานะครับ ยางก็จะได้แข็งแรง คืออันนี้เดี๋ยวก็ต้องทำลายทิ้งแล้วนะครับเอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้แล้ว แค่รอไปประกอบงานเป็นงานใหญ่นะต้อง ดูคลิปย้อนมาแล้วกันแต่ใช้เป็นแนวทางวิธีการทำใช้เป็นแนวทาง อันนี้ย่อยเป็นคลิปให้นะครับการลงชั้นที่2นะครับ เอาให้แน่นหนานะครับแน่นหนาประมาณหนึ่งที่ silicone ไม่สามารถดัน ตัวกั้นยกได้นะครับเหมือนตอนกั้นดินน้ำมัน เอาให้แน่นหนาเลยนะ ก็คำเตือนนะครับอย่าไปทำขายนะครับหมายถึงว่าทำขายพิมพ์ไม่ได้นะครับวิธีการที่ผมทำเนี่ย พอเดี๋ยวต้องทำลายคือมาดูว่าเอ้ยองค์ประกอบกว่าจะกลายเป็น กล่องกว่าจะกลายเป็นที่เก็บกระดูก4ช่องทำยังไงมีวิธีการยังไงนี่ผมก็มาย่อยให้ดูแล้ว แล้วก็คลิปการทำแม่พิมพ์เดี๋ยวผมจะรวมอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการ ลงยางขั้นชั้นที่2นะครับ ถ้าปกตินะครับผมจะจบเลยนะทีเดียวแต่ทีนี้ เพราะว่าที่บอกครับหล่อแค่8ชิ้นนะครับ แต่นี่ก็ไหนๆก็โอเคทำเป็นแนวทางให้แล้ว จะได้เอาไว้ศึกษาได้เลยว่าเขาลงกันกี่ชั้นนะครับ ผสมตัวเร่งก็ตามอัตราส่วนเลยนะครับ อัตราส่วนเอาปิดผิดอีกฝาเอาฝา <laughs> เอ็มไปปิดขวด เบอร์ครับ อย่าใช้นิ้วมือแบบผมนะ ให้ใช้ถุงมือนะครับคันได้นะครับผ้าปิดจมูกต้องมีนะเผื่อแพ้กลิ่น คนให้ทั่วนะครับตอนคนระวังตัวเร่งกระเด็นนะครับจิ้มจิ้มก่อน ดูให้ตัวเร่งมันเข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยกวนหนักๆที่กรณีที่ไม่แห้งเนี่ยมีนี่คือหนึ่งกรณีนะครับพอตอนกวนเนี่ยตัวเร่งกระเด็นออกไปนะครับ ทีนี้เราเวลาเราผสมเราก็ต้องรู้นะครับอย่าถ้าเราจะผสมแรงมากเนี่ย ต้องดูว่าเราทาทันหรือเปล่านะครับผสมชั้นแรกก็น่าจะรู้แล้วนะครับแต่ถ้าผสมแห้ง2ชั่วโมงอย่างตามสูตรเขาก็ สูตร2ชั่วโมง3ชั่วโมงเนี่ยยังไงก็ทาทันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลัวฟองอะไรเยอะแยะนะครับซิลิโคนใหม่จะเหลวแบบนี้นะ นี่คือการลงชั้นที่2นะครับก็คือลงให้ทั่วนะครับถ้าใครดูแล้วมันยังบางๆอยู่นะครับมันอาจจะ เวลาเราทำจริงเนี่ยเราแห้งประมาณ 2-3 ชั่วโมงมันอาจจะไหล เร็วกว่านี้นะไอ้ไหลได้มันมีโอกาสไหลได้นานกว่านี้มันอาจจะบางนะครับเราสามารถทำแบบนี้3 4 5 ชั้นแล้วแต่เลย ถ้าไม่พอเราก็ผสมเพิ่มเติมใส่ไปอีกก็ได้ นะครับเพราะว่านี่ผมไม่ได้ทิ้งนานนะแป๊บเดียวผมก็แห้งแล้ว ผมยังไม่ ไหลพอดีทาเสร็จยังไม่ทันไหลหมดบางทีทิ้งไว้นานจัด2 ชั่วโมงมันไหลเหลือแต่เห็นเป็น ขี้ผึ้งเลย ก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมพยายามให้มือใหม่อย่าพยายามจะปั้นดินน้ำมันนะครับถ้าจะทำพิมพ์ เพราะถ้าดูจากอันแรกเลยไหมผมใช้แปรงด้วยอย่างนั้นก็คือกระจุยเลยนะครับ ดินน้ำมันกระจุยเลยใช้แปรงขยี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีปั๊มลมก็ มีปั๊มลมถ้าอยากเป่าฟองไงครับหลอดครับหนึ่งอันค่อยๆเป่าไล่นะครับเพราะเราไม่ได้ผสมเร็วมากนะครับยังไงฟองก็ขึ้นทัน ครับค่อยๆเป่าเห็นฟองก็เป่าเป่าไปเรื่อยๆก็ได้ถ้าไม่ใช้พู่กันหรือแปรงช่วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี นี่ครับเห็นไหมครับง่ายๆนะครับใส่โฟมใส่อะไรให้ดูแล้วเรียบร้อย นะครับคือความว่าง่ายเนี่ยต้องชอบก่อนนะครับถ้าไม่ชอบเนี่ยทอดไข่ก็ยาก <laughs> ลองไม่ชอบทอดไข่สินะยังไงก็ทำยากนะครับนี่เราต้องเริ่มจากความชอบก่อน จะมาศึกษาแบบละเอียดผมไม่มีตัดอะไรเลยเห็นไหม ไม่มีทำฉากสวยอะไรทั้งนั้นครับเอาเหตุการณ์จริงๆที่ทำงานจริงมาทำให้ดูนะครับการทำงานจริงๆนะครับอันนี้เอาไปประกอบถูกไหมไม่มีใครเขาทำในลักษณะที่แบบหล่อได้100 ชิ้น1,000 ชิ้นนะครับเขาก็จะทำแบบนี้เลยนี่คือของจริงนะครับคือแค่เอางานไปประกอบเฉยๆแล้วก็ต้องทำลายทิ้งแล้ว แต่ถ้าทำขายนะครับทำขายทำแบบนี้ไม่ได้ที่ผมบอกนะครับเหตุการณ์จริงก็คือที่จะเปลี่ยนแปลงจากวิธีการทำที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือการผสมอัตราส่วนนะครับการกั้นดินน้ำมันการกั้นกรอบต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด นะครับแต่ขั้นตอนและวิธีการทำก็ยังคงเดิมนะครับแยกให้ออกนะครับว่าเอ้ย การทำงานจริงแบบนี้จริงเหรอก็ใช่ครับเพราะจริงเพราะว่าผมเอาไปเพียงแค่ไปประกอบหลอกไปประกอบแล้วก็ต้องทำลายทิ้งแล้วนะครับอันนี้ผมจะบอกทุกท่านนะครับฉะนั้นดูคลิปพยายามอย่าข้ามคลิปนะครับเดี๋ยวงงเฮ้ยสอนอย่างนี้ อาจารย์สอนอย่างนี้ก็ยุ่งอะไรนี่ งานไม่เรียบร้อยไม่อะไรเลย ก็ต้องดูคลิปให้จบนะครับเพราะคลิปชุดนี้คือเดี๋ยวเราต้องทำลายเราหล่อแค่8อันนะครับ ต้องดูให้จบเลยนะครับส่วนการทำในงานจริงเนี่ยผมก็จะพูดใส่ไว้ด้วยว่าเวลาทำงานจริงเนี่ย ต้องทำยังไงนะครับ ขั้นตอนและวิธีทำเหมือนกันเลยนะครับแค่ทำให้มันเรียบร้อยขึ้นผสม silicone ให้มันทำไมครับ ผสม silicone ให้มันตามสูตรนะครับความแข็งแกร่งต้องมีนะครับหล่อเรซินหล่ออะไรแบบเนี้ย แต่ก็ทำวิธีเดียวกัน โอเคนะครับพอเข้าใจแล้วนะครับตอนนี้ชั้นที่2จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูชั้นที่3นะครับก็คือกบผ้านั่นแหละทำผ้าลงผ้าแล้วกันนะครับ